ก็บล็อกดิเพื่อนมึงติดหนืด ดูที่นี่เดินนะ <laughs> ดูที่นี่เดิน <laughs> ดูมันเดินเนี่ยมันจะไม่โดนขวดเลย มันหนืดมากครับมาโดน perk ไปอะ <laughs> ดูมันเดินไม่ออกอะ โดน perk ใหม่กูอืมโดน perk ใหม่กูไป ดูดิ มัน sprint นั่นน่ะมันใช้ sprint นั่นน่ะดูดิ ดูมันเดินดิ ดูมันเดินเดินไม่ออก พุ่งก็เหรอพุ่งก็เหรอนี่มึงพุ่งก็เหรอ พุ่งก็ <laughs> ผมบอกผมต่อให้เลย ดูดิ ไอ้เหี้ย perk โคตรเกรียนอ่ะไอ้ perk slow อ่ะทุกคนไอ้คนที่ลงมาจากตะขออ่ะแม่งแบบ ไอ้กูหนือเหี้ยแล้ววะอะไรเงี้ยก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมอยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase กันนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น The Clown นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเล่น The Clown สาย Double หนืดนั่นเองนะครับอ่าหลายคนอาจจะงงนะครับว่า Double หนืดยังไงนะครับเพราะว่า The Clown มันก็มีหนืดเดียวอยู่แล้วก็คือหมอกควันใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมจะใช้ perk ใหม่ของตัว The Singularity นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นยังไงก็เตรียมดูคลิปได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนั้นก็รบกวนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับว่าเซตนี้มันโกงขนาดไหนนั่นเองนะครับผมถ้ากดกันแล้วงั้นเราไปดูการจัด perk จัด add-on กันเลยนะครับผม Let's go ครับแล้วก็มาดูความสามารถของ add-on ชิ้นแรกที่ผมจะเอามาใช้นะครับนั่นก็คือขวดเล็กใส่กรดซัลฟอริกครับก็คือการติดพิษทำให้ติดเอฟเฟกต์สถานะเวอะหวะนั่นเองนะครับทำให้ฮิวช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเอาง่ายๆครับเราจะไม่เล่นแค่ double double หมอกครับเราจะเล่นเหมือนห้า perk ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเหมือนเราใส่หัวหมูมานะครับทำให้เซอร์นั้นเล่นลำบากขึ้นครับเวลาเล่นบล็อกกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องไปเสียเวลาฮิวที่นานขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งครับที่ขาดไปไม่ได้ครับนั่นก็คือขวดแก้วใส่สารฟอกขาวครับก็คือโทษถูกกีดขวางจากการติดพิษเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปกติแล้ว The Clown จะติดพิษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่อันนี้ไปเพิ่มสี่จะเป็น สิบเก้า นะครับเท่ากับว่าโดนหมอกทีหนืดมากนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบเดินไม่ออกเลยนะครับส่วน perk นะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้ครับก็คือมี perk ป๊อปครับเอาไว้ยื้อเกมครับส่วนตัวกระทืบเร็วครับก็เอาไว้ combo ในการกระทืบเครื่องแล้วก็กระทืบไม้ให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ perk ที่เด็ดของตัว The Clown ที่ผมบอกเล่น double หนืดนะครับนั่นก็คือบังคับลังเลครับเมื่อผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่ถูกทำในสภาวะใกล้ตายนะครับหรือล้มนะฮะผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่ยืนอยู่ในภายใน สิบหก เมตรรอบตัวผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดเอฟเฟกต์สถานะถูกกีดขวางนาน สิบ วิซึ่งจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลดเยอะกว่าหมอกนั่นเองนะครับก็คือเอาง่ายๆครับถ้าทำคนล้มและติดหมอกนะครับจะทำให้คนวิ่งช้าลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งช้ามากๆนะครับแต่ perk นี้จะ cooldown สามสิบ วินั่นเองนะครับแล้วก็เอามา combo ครับเอามา combo กับเก็บของดีไว้ที่หลังครับเพราะว่าเราจะเน้นทำคนที่แบบว่าบล็อกหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเช็ดเลือดเสร็จปุ๊บเราทำคนล้มครับและใครที่อยู่ในรัศมีใกล้เราสามารถหวดเขาได้เร็วขึ้นอีกนั่นเองนะครับก็คือ Save the Best เอามา combo กับตัว slow นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะผมก็เอามาลองหลายรอบแล้วครับเพราะว่า Save the Best น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับในการ combo กันนั่นเองนะครับตอนนี้ add-on ก็กับ perk ก็พูดกันจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนในเกมจะเป็นยังไงงั้นเราไปชมกันเลยนะครับผมใช่ปะ นั่นแหละครับผมที่หนึ่งมาหลายสัปดาห์ติดมากๆเลยครับ เปิดช่วยเล็งไหมครับเวลาเล่นตลกเปิดครับไม่เคยปิดเลยครับ ผมเล่นทุกตัวไม่เคยปิดเลยครับช่วยเล็ง คือเราเราไม่เสียถ้าเราออกนะแต่หัวกิ้วเสียหาย เดินติดเมื่อกี้โทษครับเจอคนละ ต้องฉี่ครับ มาอยู่นู่นจ้า ไม่มีคนแถวนี้ครับ ขอทิกปลาขวานแม่นหน่อยครับ โอ้สำหรับ <laughs> ขอ คุณยูคุณยูกิเพิ่งดูผมใช่ไหม เอฟ ซี ครับ เหมือนมีคนเพิ่งรู้ว่าผมเล่นกระต่ายเก่งครับ <laughs> คนไม่รู้อะไรซะแล้วเล่นกระต่ายโคตรกาก ผมเล่นกระต่ายกากมากครับ คุณขอพี่คนละ แต่แค่รู้ว่าต้องพยายามเล่นไปเรื่อยแล้วหามุมปลาครับ แล้วก็ถ้าเรายังไม่เก่งเรื่องความแม่นก็คือเราก็ต้องตั้งกลางจอไว้เป็นเป้าคนครับ เข้าใจไหม เข้าใจยากแหละนะครับ <laughs> ขำเลย เห็นไหมอันยองข้าววันนี้อากาศหนาวไหมคะที่บ้านหนาวมากๆหูหนาวครับหนาวมากเหมือนกัน มีแต่คนขำถามทุกคนเลยค่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยคุณยูกิคุณเพิ่งมาดูผมไงแล้วคุณไม่รู้ความสามารถผมซะแล้ว ผมน่าจะเดินดิน ผมเก่งเดินดินทุกตัวครับยกเว้นตัวเหี้ยนั่น แล้วก็เนิร์ดครับ เดินช้าครับ ผมเลยเล่นต่อ เพิ่งดูเฟิร์สปาแมนมาเค เคเลยแต่ละคนเชียร์สนับสนุนทั้งนั้น มีแต่คนรักทั้งนั้น ผมเล่นกระต่ายไม่เก่งครับยอมรับเลยนะที่เหลือคืออวยแล้วอวยแล้วนะ อยู่ลัทธิผมอวยหมดทุกคนอ่ะจริง แบบพี่เฟิร์สเนิร์ดบิงเก่งมากพี่อะไรเงี้ย อืมนึกว่าจะไปสปิน ซ้ำครับ อ่าบล็อกเพื่อนมึงบล็อกปะล่ะมึงบล็อกปะล่ะกูมี perk กูมี perk กันบล็อกนะ กูมีทั้งสองอันอะกันบล็อกแบบพี่เฮียครับ อ่าบล็อกอีกอ่ะบล็อกบล็อกเนี่ยบล็อกดิก็บล็อกดิ ก็บล็อกดิเพื่อนมึงติดหนืด ดูที่นี่เดินนะ <laughs> ดูที่นี่เดิน <laughs> ดูมันเดินเนี่ยมันจะไม่โดนข่วนเลยมันหนืดมากครับมาโดน perk ไปอะ <laughs> ดูมันเดินไม่ออกอะ โดน perk ใหม่กูอืมโดน perk ใหม่กูไป เนิร์ดอย่างก๊อตเลยนะคุณแมวง่วง ดีนะไม่บอกว่าผมชอบดูตอนเฟิร์สเล่น The Clown มากที่สุดละครับกับพร้อมกับ The Nurse กูร้องไห้ขี้มูกโป่งอ่ะ ขอบคุณสำหรับค่าเทอมครับฟู่
ต้องปาขวานให้ดูแล้ว
ไอ้ โอ เค โอเคเลยโอเค เดี๋ยวกูจะได้ให้คนโยกิดูด้วย นะไอคินเนอร์ ไอ้น้องรัก เฉยแม่งดักเป็นว่ะ มันเล่น safe zone เป็นครับ ไอ้ที่นี่มันไม่ธรรมดาว่ะ ฉันมันคือคนธรรมดาที่ฟ้ามันสูงเกินไป perk ของใครที่เนิร์ด Singularity ครับ perk ข้างล่างเห็นปะสีเขียวที่ทำงานครับ เป็น perk ของ Singularity ครับ มันจะแบบตัวตลกหนืดอยู่แล้วใช่ปะแล้วเรามี perk เนี่ยเราก็ยิ่งโคตรหนืดอะ ไม่ลงเหรอ กูนึกว่าคน เพิ่งเป็นสาวกช่องมาถึงที่ที่ โอเคครับ คนมาถูกทางเลยครับ คนที่เล่น killer เก่งทุกตัวบนโลกใบนี้นะฮะ คุณมาถูกทางละ ไปดึงไป กูให้มึงดึงเลย เพราะว่าที่นั่นก็ไม่รอดอยู่ดี ดูนะผมให้มันดึงอ่ะผมให้มันดึง ดึง ดึงดิ กูต่อให้เลยอ่ะ กูต่อให้ มันจะหนืดมากๆ ดูดิ มันสปินนั่นน่ะ มันใช้สปินนั่นน่ะ ดูดิ มันเดินดิ มันเดินเดินไม่ออก พุ่งก็เหรอ พุ่งก็เหรอ นี่มึงพุ่งก็เหรอ พุ่งก็เหรอ ผมบอกผมต่อให้เลย ดูดิ ไอ้เหี้ย perk โคตรเกรียนน่ะ ไอ้ perk slow อ่ะทุกคน นี่มึงวิ่งแล้วเหรอ นี่มึง sprint แล้วเหรอ ร้อยห้าสิบมึงอะ เอ็มร้อยห้าสิบชีวิตเกินร้อยอะ ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยเฮีย อ้าวมึงดึงอีกทีเดี๋ยวไอ้นั่นอ่ะ เออดึงไป บล็อกเปล่า ไอ้นั่นน่าจะเหนื่อยนะติดเหนื่อยติดเหนื่อยดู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 มันเดินดิดูมันเดินดิเดินไม่ออก เดินไม่ออก <laughs> เดินไม่ออก มอบเลย <laughs> เรียบร้อยครับ อะไรบาย perk หนืดก็คือถ้าเราตีคนล้มครับในระยะสิบหกเมตรอะ ทุกคนจะติดหนืด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยินเสียงครับ คือทำไงก็ได้ขอให้คนล้มพออะ cooldown แป๊บเดียวเอง cooldown สิบวิมั้งแต่คือมันเอาไว้สำหรับกันแบบพวก family นะพวกบล็อกอะ พวกบล็อกกับแบบเพื่อนอยู่ใกล้ๆอะมันจะมันจะคุ้มแต่เฝ้าอะโคตรคุ้มเลย มันดึงปุ๊บทำคนช่วยล้มไอคนที่ลงมาจากตะขออะแม่งแบบ ไอ้กูดื้อเฮียแล้ววะอะไรเงี้ยนะฮะ คาตุ๊กตาเล่นวะ ยาฮู อธิบายแล้วไงเมื่อกี้นี้ไง ขอแค่คนล้มพอเปิดก็ทำงานแล้วครับ เล่นกับคนไทยคนไทยคนไทยด่าได้เลยนะด่าพ่อเลยเล่นเฝ้าครับเออเล่นหย่อยเฝ้าไหมแล้วเล่นใส่ perk นั้นไปอะจุดไอเดียอีกแล้วไอ้เฮียความเฮี้ยนะอีกยี่สิบวันยังรับสาวกอยู่ไหมครับ ผมไม่ว่างยี่สิบวัน โอ้ เอาเอาเอาที่ว่างดีกว่าครับถ้าไม่ว่างก็ดูผมก็ได้คือแบบอย่างน้อยก็แบบยังดูแบบ skill play อะไรเงี้ยครับเวลาเวลาเลิกเล่นเกมอะไรไปนานๆมันฝีมือจะตกไง อันนี้จากใจจริงนะกูสองวันกูก็แบบมือไม่ขึ้นแล้ว นะฮะไม่ได้เกมสองวันอะแบบกูกากเลยหายไปไหนวะตัวนั้น ตัวใหม่โหดไหมผมเล่นโหดครับแต่ตัวมันกาก เฮ้ยเป็นไง ตัวตัวมันกากจริงตัวมันกากจริง ตัวไม่เก่งครับคือแบบ มันระดับเดียวกับอัศวินอะแต่มันเล่นสนุกไง โอ้โหดูแห้งตายถ้าแห้งตายได้ห้าสิบคะแนนครับน้อยมากเอาแต้มมันพันสองร้อยห้าสิบฟรีแล้วก็คะแนนตายแล้วคะแนนแขวนด้วยดีกว่า นะครับ ได้ห้าร้อยห้าร้อยสองร้อยห้าสิบครับ แล้วก็ได้พันสองร้อยห้าสิบอีกข้างล่างครับเพราะเป็นอีเวนต์ แล้วขึ้นบนฟ้าก็จะได้แต้มอีกหน่อยหนึ่ง ต้องแขวนครับได้คะแนนเยอะ ให้ดูนะมันจะขึ้นเนี่ยบูชายาสำเร็จใช่ปะแต่มันเต็มละ นี่ครับ perk เนี่ย สีเขียวเนี่ยบังคับลังเลเห็นปะเมื่อผู้รอดชีวิตคนหนึ่งถูกทำอยู่ในสภาวะใกล้ตายก็คือล้มนะครับ คนที่อยู่ในระยะสิบหกเมตรนะครับจะติดวิ่งช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมมันเหนื่อยยิ่งกว่าตัวมันมันเหนื่อยยิ่งกว่าหมอกของเดอะคาวอ่ะ แล้วเรามีมันเหนื่อยเดอะคาวป่ะถ้าเราใส่ไอ้สี่เปอร์เซ็นต์มาไอ้สีเขียวใช่ป่ะปกติแล้วเดอะคาวมันจะเหนื่อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอันนี้ไปสี่ไปสิบเก้า สิบเก้าบวกยี่สิบเท่าไหร่ สามสิบเก้า โคตรหนืด นะก็เพราะโคตรแม่หนืด